สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง missus wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กมีอะไรมากินนะคะอ่ากิ๊กก็มีส้มตำนะคะ ก็คือเอ่อส้มตำที่ใช้แครอทแล้วก็หัวสวีดี้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกก็จะเป็น ปลาหมึกอันนี้นะคะ เอ่อแล้วก็จะมีผักนะคะกิ๊กก็จะกินกับแคบหมูนะคะ กิ๊กซื้อมาห่อใหญ่นะคะ แคบหมูก็ ซื้อมาห่อใหญ่มันมีประมาณอยู่ห้าห่อนะคะ ในห่อใหญ่นะคะ ก็ประมาณ สามสิบกว่าบาทนะคะของที่นี่นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ข้าวสวยนะคะ กิ๊กคิดว่าเอ่อ บางทีกิ๊กอยากจะกินข้าวด้วยนะคะ ก็ลงมือกินกันเลยนะคะ รสชาติส้มตำของกิ๊กนะคะ ก็จะ ไม่ได้ทำให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ถูกปากแน่นอนนะ อืม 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 เผ็ดมากทุกคน พริกนะคะ กิ๊กใส่ไปประมาณห้าเม็ดนะคะ นี่นะคะก็จะมีหอยแล้วก็มี เห็ดหูหนูขาวด้วยนะคะ นี่นะคะ อืม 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 พี่ก็จะกินข้าวไปด้วยนะคะ กลัวแสบท้อง อืม ไม่ค่อยมีผักนะคะทุกคน กิ๊กก็จะกินกับ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผักขม ผักขมนะคะ ผักขมที่เขาเอามาทำ ผักขมอบชีสนะคะ แคบหมูที่นี่อร่อยมากเลยนะคะทุกคน อืม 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 วันนี้ถูกปากค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ กิ๊กก็ไม่ได้ทำคลิปกินนานแล้วนะคะ อืม อืม อันนี้นะคะเป็น ปลาหมึก ที่หัวมันกลมๆนะคะ กิ๊กก็ไม่แน่ใจว่ามันคือปลาหมึกอะไร ยังไม่ได้หั่นนะคะทุกคน กิ๊กจะลองกินแบบคนในคลิปนะคะ ที่กิ๊กเคยเห็นเขากัดทั้งทางไอ้นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองกินนะคะ ว่ามันกัดง่ายหรือเปล่า อืม อืม กัดง่ายเลยค่ะทุกคน อืม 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 แคบหมูวางนะคะ อืม อืม กิ๊กจะเอาอันนี้มาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหอมทอดนะคะทุกคน กิ๊กขออนุญาตเทลงไปในนี้เลยนะคะ หอมทอดนะคะ มัน มันก็ไม่มีน้ำมันเลยนะคะทุกคน กิ๊กจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ หอมทอด อืม ได้ยินไหมคะ อืม กรอบมากค่ะ อืม อีกคำนะคะ หอมทอดแล้วก็ส้มตำ อืม อืม สุดยอดมากเลยค่ะ นี่นะคะ อืม อืม น้ำลายกระเด็นเลยค่ะทุกคนมันอร่อย ส้มตำของกิ๊กนะคะ คือ กิ๊กไม่ได้ใส่ ผงชูรสเลยนะคะ แล้วก็ แต่กิ๊กใส่กะปิแทนนะคะ กิ๊กว่ากิ๊กใส่กะปิแล้วมันอร่อยนะคะ อืม ปลาหมึกอร่อยค่ะ ปลาหมึกอันนี้นะคะกิ๊ก เพิ่งเคยกินนะคะ อืม ลืมข้าวไปเลยค่ะ อืม ลืมข้าวหน่อยนะคะ เข้ากันมากค่ะ แคบหมู อืม ปลาหมึกนะคะ อืม อืม กัดอีกคำนะคะ อืม อืม กิ๊กก็ตำเยอะหน่อยนะคะวันนี้ เหมือนแบบมันหิวหิวนะคะ ก็เลยตำเยอะ อืม หอย หอย เอ่อ หอยนางรมนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูขาวนะคะ อืม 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 แซ่บค่ะ กิ๊กชอบ หอมทอดมากเลยนะคะทุกคน หอมทอดมันอร่อยมากเลยค่ะ อืม อืม ข้าวค่ะ อืม มันจะกรอบอะไรเบอร์นั้นนะคะทุกคน ผักนะคะ อันนี้ที่กิ๊กตัดนะคะ มันเป็นตัวปลาหมึกนะคะ กิ๊กจะกินหมดไหมคะนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อร่อยด้วยแล้วก็เผ็ดด้วยนะคะ ว่ากิ๊กก็เป็นคนกินได้น้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ <laughs> กินได้น้อย อืม อืม อร่อยมากค่ะ พี่ก็ขออนุญาตตัด ใช้มีดตัดนะคะ <laughs> กิ๊กกินไม่ไหว อืม นี่นะคะ อืม ดูไปดูมาก็น่ากลัวนะคะทุกคน อืม คนไหนฟันไม่ดีนะคะ ก็จะกินยากนิดนึงนะคะ อืม หนวดปลาหมึกที่ตัดนะคะ นี่นะคะ มีหอยแล้วก็แคบหมูนะคะ แล้วก็ส้มตำ อืม ก็จะเหนียวสักหน่อยนะคะ อืม ปลาหมึก ค่ะ นี่นะคะ กิ๊กก็เหลือนิดนึงนะคะ กิ๊กกินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ วันนี้กิ๊กทำเยอะมากนะคะ ก็คือหิวมากนะคะ ก็เลยใส่ใส่เยอะไปหน่อยนะคะ ก็คนไหนยังไม่เคยลองกินนะคะ ที่ส้มตำที่ใส่กะปินะคะ ก็สามารถไปลองทำกันได้นะคะ กิ๊กว่ามันอร่อยดีนะคะ กิ๊กตำเมื่อไหร่นะคะ กิ๊กก็ ใส่กะปินะคะ ทุกคน ผงชูรสกิ๊กไม่ใส่เลยนะคะ เพราะกิ๊กคิดว่าในปลาร้าที่ปลาร้าต้มสุกนะคะ ใน ที่กิ๊กซื้อมานะคะ มันจะมี ผงชูรสอยู่แล้วนะคะ เขาคงใส่ผงชูรสอยู่แล้วนะคะ กิ๊กก็เลยไม่ใส่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กิ๊กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กิ๊กก็จะเก็บอันนี้เอาไว้ สักพักหนึ่งนะคะ ให้ทองมันย่อยนะคะ ก็ ลาไปก่อน ลาจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ